มาดูพ่อบ้านกับน้อง ระลึกความหลังวัยเด็กนะคะ เพราะนี่เป็นชนบทของบ้านเขา เขาก็จะนึกถึงร้านที่เขาเคยกิน ขนมอร่อยๆ สแน็คอร่อยสมัยเด็กๆนะคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง ที่แต่ก่อนมันไม่ได้ดูเป็นร้านแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบ นี่เป็นร้านที่ปรับปรุงแล้วอะจะเรียกว่าจะว่าดูแย่ก็นะ สมัยก่อนมันจะเป็นอีกแบบนึง ผ่านไปเวลาผ่านไปเขาก็ต้องมีการพัฒนาบ้างเนาะ อาหารชนิดนี้เขาเรียกว่าลิตตี้นะคะ เป็นลักษณะ แป้งห่อด้วย ห่อไส้ด้วยแป้งถั่วลูกไก่ปรุงรสนะคะ เป็นรสเค็มๆ เผ็ดๆ แล้วก็เอาไปทอด กินคู่กับแกงถั่วลูกไก่อีกเหมือนกัน คนอินเดียนี่ชีวิตขาดถั่วลูกไก่ไม่ได้นะคะ กินกันทุกวัน แล้วก็จะมีขนมขายคู่ด้วยสีขาวกับสีดำนะคะ ขนมสีขาวก็คือรัสกุล่า สีดำก็คือ กุหลาบจามุน แต่สีดำขนาดนี้น่าจะเรียกว่ากาล่าจามุนมากกว่า ลิตตี้โชล่าแบบนี้นะคะ เป็นที่นิยม กินสำหรับรองท้องแบบ ออกมานอกบ้าน หิว จะกินอะไรสักนิดๆหน่อยๆ ที่ไม่ใช่ เมนคอร์สนะคะ ก็ กินลิตตี้ ละกัน หรือว่ากินซามโมซ่า นี่อาหารชนิดนี้ ป๊อปพอๆกันกับซามโมซ่าเลยนะคะ แต่บางร้านนี่เขาก็ไม่ทำซามโมซ่า เขาทำตัวนี้ ถ้ากินคู่กับแกงถั่วเนี่ย คือมันจะอิ่ม พ่อบ้านสั่งห่อขนมกลับบ้านนะคะ ขนมในร้านแบบนี้ราคาจะไม่แพงค่ะ ลูกละ 7 รูปีเท่านั้น 7 4 28 ไม่ถึง 3 บาทเลย ลูกหนึ่ง ส่วนลิตตี้นะคะ แป้งทอดเนี่ยก็ ชิ้นละ 12 รูปี ประมาณ 5 บาท แถมแกงถั่วให้ฟรีด้วยนะคะ ถึงจะเป็นร้านแบบนี้เขาก็ไม่วางโต๊ะนะคะ เขาก็จะมีเป็นลักษณะ โต๊ะสูงนะคะ ให้ยืนกินกัน จะไม่มีโต๊ะให้นั่งนะคะ รีบกินจะได้รีบไป พ่อบ้านจะชิมขนม รัสกุลล่าขนมสีขาวเนี่ยเป็นขนมที่ดีนะคะ เวลากินเนี่ยให้บีบน้ำเชื่อมออก มันไม่ได้ว่า เป็นขนมที่ทำร้ายสุขภาพนะคะ ในทางกลับกัน มันเป็นขนมที่ใช้บำรุงเลือด บางคนเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียอย่างเงี้ย ก็ กินรัสกุล่าไปสัก 3-4 ลูก ก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ถ้าจะให้ดีให้บีบเอาน้ำเชื่อมออก อย่าไปกินน้ำเชื่อม กินขนมเสร็จแล้วก็จะไปส่องหน้าร้านนะคะ ว่าเขามีอะไรขายอีกบ้าง อ้อเขามีขนมขายด้วย เป็นตู้เลย แต่ก็ไม่เยอะอะค่ะ ก็จะเป็นพวกเชน่าก็คือตัวที่ทำจากนม แล้วก็ไอ้พวกสีน้ำตาลนี่ก็จะเป็น เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เขาจะ เป็นอีกขนมอีกชนิดหนึ่งอะนะ หวานอยู่ ข้างบนสีเหลืองๆก็ลัดดูนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าขายเฉพาะที่ขายดีจริงๆ ไม่ทำซะ108มีแต่ผู้ชาย บางทีการมาถ่ายคลิปข้างนอกเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็น เรื่องวุ่นวาย สำหรับแม่หญิงเหมือนกัน เพราะว่าที่นี่นะคะ สังคมของที่นี่คือผู้หญิงก็จะไม่ค่อยออกมาข้างนอกกัน ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่ผู้ชาย ผู้ชายมาซื้อกับข้าว ผู้ชายมาจ่ายตลาด ผู้ชายมาช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น น้องกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ